สาระธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราก็ทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คน ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ช่วงบ่ายๆวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ต้องย้ำกับพี่น้องเสมอนะครับ ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับที่มีพันธสัญญาต่อตัวเอง นะครับ ก็ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ บารมีธรรมของครูบาอาจารย์เพื่อ สืบทอดต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ ขออนุญาต นำเขี้ยวเสือในตำนานของหลวงพ่อปานนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ถือว่าผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อได้มาแล้วก็ถือว่าไม่พลาดโอกาส นะครับ เป็นเสือที่ มีความสวยงามมากๆนะครับ สวยงามอย่างไรก็ตามที่ผมได้โชว์ที่หน้ากล้องนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยขออนุญาตนะครับให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นกันชัดๆเลยดีกว่า นะครับเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เป็นเขี้ยวเสือที่ใหญ่มากๆนะครับเนี่ย ความฉ่ำของเขี้ยวนะครับชัดเจนเลย แล้วก็มีรอยจานนะครับ ครบ นะครับนี่เป็นเสืออาปากนะครับ เนี่ยตาลูกเต๋าแล้วก็หูหนูนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับเนี่ยก็ พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับ นะครับ เนี่ยมีความสวยงามอย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ผมได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับรอยจานก็ถือว่า เต็มเลยนะครับ ชัดเจนมากๆเลยเนี่ย หางตวัดสวยงามมากๆนะครับตวัดมาด้านหลัง นี่หางยาวสวยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เสือตัวนี้ก็ ผ่าน สนามในการประกวดมานะครับ ผ่านสายตาของคณะกรรมการ จนได้รางวัลชนะเลิศนะครับ เนี่ยการันตี สวยงามมากๆนะครับเนี่ย นะครับถือว่าโชคดีมากๆเลยที่ พี่น้องได้มีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับเนี่ย นะครับนี่ยันกอย่าแล้วก็ตัวลึตัวลือนะครับ นะครับเนี่ยมองก็จะทะลุ ด้านหัวของเสือเลยนะครับ เนี่ยถือว่าสวยงามและก็มีความคลาสสิกนะครับ นะครับถือว่าที่สุดของที่สุดแล้วนะครับในวันนี้ พี่น้องแฟนคลับนะครับท่านใดที่ มีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดูก็ถือว่าไม่น่าพลาดนะครับ เสือหลวงพ่อปานนะครับ พบเจอได้น้อยหายากมากๆนะครับ แล้วก็ เป็นเสือที่ตัวใหญ่มากๆนะครับเนี่ย บึกๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ ขออนุญาตขยายนะครับพี่น้องก็จะได้เห็นกันชัดเจนเลย นะครับเนี่ย รีบๆเลยนะครับ ของดีมีน้อยนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ มีรางวัลการันตีเลยนะครับเสือตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับความฉ่ำของเขี้ยวนะครับชัดเจนเลย เป็นเขี้ยวเสือที่ตัวใหญ่มากๆนะครับ เนี่ยรอยจานทุกอย่าง ชัดเจนนะครับ เนี่ยตามที่ผมได้มีโอกาสพบเจอมานะครับ ไม่ได้เจอบ่อยอย่างนี้นะครับ หายากมากๆเลย นะครับก็ลองศึกษาพิจารณานะครับ ถือว่าที่สุดของที่สุดแล้วที่ผมได้มานะครับ ถือว่ามีโอกาสได้ไปเสาะแสวงหานะครับก็ได้มาสมความปรารถนานะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาในการตัดสินใจนะครับ ราคา ก็ ที่ได้มาก็ไม่ถือว่าถูกนะครับต้องสู้ราคากว่าจะได้มานะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ นะครับนี่แหละวันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสนะครับนำให้ทุกท่านได้ดู ได้ชมกันนะครับถือว่า เป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับวัตถุมงคลที่คนนิยมกันมากเลย นะครับเสือหลวงพ่อปาน ถือว่าเป็นเสือเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับ นะครับพี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับเนี่ย ตัวใหญ่มากๆนะครับ เนี่ยนะครับขออนุญาตซูมนานๆพี่น้องก็จะได้เห็นกันชัดเจนนะครับ เนี่ย รอยจานนะครับ เต็มตัวเสือเลยนะครับ นี่แหละถือว่าเป็น พระเอกของวัตถุมงคลเบอร์หนึ่งจริงๆนะครับวันนี้ที่ผมได้มานะครับ นี่ก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านนะครับในแต่ละคลิปก็ ไม่นานนะครับ ประมาณ10นาทีนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการ รีวิวแบบสั้นๆนะครับ นะครับนี่แหละพุทธคุณก็แน่นอนนะครับ ป้องกัน พวกมนต์ดำคุณไสยนะครับคงกระพันจาตรี มนต์เสน่ห์นะครับ มหานิยม มหาอำนาจนะครับนี่ดู การอ้าปากของเสือนะครับชัดเจนมากๆเลย นะครับเหมือนที่ผมบอกเนี่ย มีรางวัลการันตีนะครับขออนุญาตหยิบกล่องให้ดูนิดหนึ่ง นะครับเนี่ย โต๊ะที่2นะครับ เนี่ย นะครับหมายเลข329 number 41707นะครับเนี่ย แล้วก็ที่สุดของที่สุดนะครับนี่คือหมายเลขหนึ่งที่ ได้รับรางวัลในการประกวดมานะครับ นี่แหละก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับก็เมื่อได้มาแล้ว นะครับก็นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ เนี่ย นะครับ สวยงามอย่างไร ชัดอย่างไรก็ตามที่ผมรีวิวให้พี่น้องได้ดูนะครับ เนี่ยได้ผ่านสายตาของท่านอย่างชัดๆเลยในวันนี้นะครับ นานๆทีนะครับที่จะได้เจอแบบที่ที่สุดของที่สุดอย่างนี้นะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับพี่น้อง เพราะนั้นก็ พี่น้องท่านใดที่มีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดู ในวันนี้นะครับก็ ไม่น่าพลาดจริงๆนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะแฟนคลับนะครับ เสือของหลวงพ่อปานนะครับไม่น่าพลาดเลยในวันนี้ นะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับประมาณนี้นะครับ10 นาที พอดีนะครับก็ต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายสุดสุดท้ายก็ ขอบารมีธรรม ของหลวงพ่อปานนะครับจงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่าน จงประสบแต่ความโชคดีนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ กิจการรุ่งเรืองทำสิ่งใดก็ขอให้รวยๆนะครับสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์ก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านนะครับ